สวัสดียามเย็นครับ วันนี้มาชม สนสามใบ ตัวนี้ก็คงไม่ไม่ได้ทำเป็น เป็นบอนไซ ทำเป็นไม้ประดับ สวยๆ ตัวนี้ซื้อมาจาก มุกดาหารครับ มาไกลนะครับนี่ต้นนี้ มีอยู่สองต้น รากเน่าไปสักต้นหนึ่งตายไปแล้วต้นหนึ่ง ยังยังเหลือต้นหนึ่ง ดีนะครับว่ายังเหลือ เหลือต้นสวยไว้ซะด้วย ต้นเอี้ยวเอี้ยว จริงๆผมต้องแกะเชือกออกได้แล้ว แต่ว่า ยังไม่ต้องแกะก็ได้ไม่เป็นไร มองย้อนย้อนแสง เดี๋ยว เดี๋ยวผมหามุมมองให้ดูใหม่ ให้มันดูสวยๆ ครับ มุมนี้ดูได้ไหมครับ พอดูได้นะ เอี้ยวเอี้ยวเป็นพุ่มๆ เดี๋ยวมาดูใบ เออแล้วมันสนมันสน หลายคนสงสัย มันสนมันสนสามใบยังไง นี่ครับ ผมเด็ดใบมาให้ดู เห็นไหมครับ นี่คือสนสามใบ แต่ละช่อก็จะมีอยู่สามใบ เด็ดมาให้ดูใหม่ นี่ครับ เห็นไหมครับ แต่ละช่อเขาก็จะมีของเขาอยู่สามใบ มันก็จะเป็นพุ่มๆ เวลาผมตัดแต่งผมก็จะจับรวบ จับรวบแบบนี้ผมก็จะตัด แต่ปลายใบมันก็จะไหม้สังเกตเห็นไหมครับ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็จะไม่ตัดแต่งมันเยอะ ครับดูแค่พองาม นะครับสำหรับยามเย็นนะครับ กับสนสามใบ สวยๆ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้